ทำไม่ได้ขึ้นอยู่กับหญิงกับชายไม่ขึ้นอยู่กับนักบวชหรือฆราวาสขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติเท,ท่านั้นใครปฏิบัติคนนั้นแหละจะเป็นเจ้าของพิสูจน์บาปบ,บุญกุณโทษด้โลกสวรรค์พิสูจน์ตรงนี้จะพิสูจน์ที่ไหนแล้วจะเอากล้องจอลุลทรรศน์นั้นเหลือไปพิสูจน์แล้วจะมันสมองแบบโลกโลกแล้วไปคิดคิดยังไงก็เลยเถิดคิดยังไงก็ไม่เจอปฏิบัติได้ถึงความจริงในสนาะสิ่งเหล่านี้จะสว่างจ้าขึ้นมาเองน่ะให้ภาวนาก็ไม่เอาปฏิบัติก็ไม่ปฏิบัติ แต่จะไปอยากได้มากได้ผลอยากได้ความสุขความสบายอยากได้สมาธิมันเป็นไปไม่ได้นี่ยังไม่ได้อะไรเลยได้สามสิบนาทีก็จะล้มจะตายเจอได้ชัวช่วโมงหนึ่งก็บอกว่าโอ้ยนั่งได้ตั้งนานแล้วถึงบอกว่ากิเลสไม่พอร้อนก้นอันนี้มันลวกมันเหรียญเหรียญมันเฉยเฉยหรอกเนี่ยทำไม่สมควรแก่ผู้รอแหละเพราะศาสนาพุทธเจ้าต้องเป็นคนจริงเท่านั้นที่จะเข้าถึงความจริงถ้าไม่จริงจังแล้วก็ไม่มีวนันละ เช่นเราฝึกหัดสมาธิทำสมาธิทําให้จิตสงบแล้วพยายามฝึกฝนอบรมตนให้ให้ดีอย่าพลั้งอย่าเผือทําทุกวี่ทุกวันทุกขณะไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนอยู่ตอนไหนก็เราก็ทําบริกรรมอยู่เสมออย่าให้ขาดว่าขาดตอนนี่ผู้เนี่ยจากทีแรกก็ขาดขาดวินวินทีแรกก็ดูเหมือนจะทํายาก พอเริ่มพืชปฏิบัติไปปฏิบัติไปใจก็เริ่มจะอยู่กับคำวิกรรมเรื่อยๆเรื่อยๆละเริ่มจะพอมีสติคอยรักษาเจ้าของคอยประคับประคองกรรมฐานตัวเองหลังจากนั้นก็สติตรงเนี้ก็เริ่มจะเข้าไปอยู่กับกรรมฐานเช่นบริกรรมภาวนาพุทโธมันก็จะอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ตลอดจนกระทั่งพุทโธไม่หายพุทโธไม่หายนั่นแหละที่นี่ ตัวนี้สติจะเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆรู้ตัวที่ว่านี่แหละอย่างที่เอาไปรู้สิ่งนั้นรู้สิ่งเนี้ทามันรู้สิ่งนี้ขึ้นมามันก็เริ่มรู้เริ่ม,ร,ม,ร,มรู้เข้าทุกเริ่มรู้เข้าอาการที่มันไปสร้างออกภายนอกมันก็เริ่มเ,เบาบางลงเบาบางอ่อนตัวลงอ่อนตัวลงแล้วการมาไปรู้เด่นขึ้นมาเด่นขึ้นมาเรื่อยทีเนี้ยผู้ภาวนาพุโทโธนพุทโธเหมือนว่าจะกลมกลืนเข reversed, ้ามาเป็นเป็นอันเดียวแล้วนะทีนี้ หรือผู้กาหนดลมหายใจลมหายใจก็เริ่มจะละเอียดเข้าละเอียดเข้าละเอียดเข้ามันความรู้ตัวนี้เด่นชัดขึ้นไ้ว่ารู้ความละเอียดของของลมเข้าลมออกซ้ําไปรู้เข้าจนกระทั่งว่าละเอียดละเอียดจนกระทั่งลมนี่หายสุดไปแต่ผู้รู้ไม่ได้หายไปด้วยนี่ทีนี้ถึงจะพอมีศรัทธาเพิ่มขึ้นมาบ้างเห็นผลของการปฏิบัติแล้วทีนี้ ว่าความสุขความสงบความเบากายเบาจิตมันหากจะตามมาเองไม่ใช่เราจะไปคิดเอาเมื่อไหร่ต้องสร้างเหตุให้สมมาสมกับผลที่จะพึงปรากฏนี่เหตุก็ไม่ทําและจะเอาผลเรื่องความสงบอย่างงุนอย่างเนี้ยวาดภาพกันไปหลอกกันไปสุดท้ายมาเลยให้แต่กิเลสหลอก ว่าสมาธิอ่านหนังสือก็เป็นสมาธินั่งอยู่คนเดียวก็เป็นสมาธิอยู่กับการทำงานก็เป็นสมาธิมันสมาธิต้นๆมันสมาธิแบบคนโลกเข้าไปใช้ผู้ปฏิบัติไม่ควรใช้คำพูดแบบพวกนี้เลยเป็นสมาธิที่ไหนอ่ะมันเป็นของนอกมันเป็นเรื่องของปุถุชนคนหนามาพูดกันอ่านหนังสือก็เป็นสมาธิ คุยกันก็มีความรู้สึกก็เป็นสมาธิไปอยู่อย่างนี้ไปอัน,นมันง่ายเกินบางทีก็แค่เรากำหนดรูอย่างนี้ก็เป็นสมาธิแล้วนู่นไปนู่นละความสงบมันต้องอาศัยการบริกรรมกรรมฐานหนึ่งท่านไม่อยากให้ทิ้ง ในกรรมฐานสี่สิบห้องกรรมฐานสี่สิบอย่างหรือมากกว่านั้นครูอาจารย์ท่านไม่ได้จํากัดถ้าไปบอกล้ามันจะผิดกับจริตวิสัยของแต่ละคนอันไหนก็ได้เพราะจะคู่ควรของจิตลำพังจิตถ้าไม่มีอะไรเป็นเครื่องยึดแล้วนี่มันมัน,ม,น,ม,น,ม,นมันเหมือนกับเด็กละ่ะเพราะเด็กถ้าไม่มีอะไรเล่นมันก็คลานมันก็ร้องไห้เข้ามน,นอยู่อย่างนั้นมันก็ดิ้นอยู่อย่างนั้นเพราะามันดิ้นหาของเล่น ใจเหมือนกันไม่ต่างอะไรกับเด็กต้องหาอะไรเป็นเครื่องเล่นต้องหาอะไรเป็นเครื่องอยู่เช่นนี่นแหละท่านให,ให้อยู่กับกรรมฐานไงเราท่านทั้งไหลที่ปฏิบัติกรรมฐานขอให้มีสติอยู่กับกรรมฐานอยู่ตลอดทําอยู่อย่างนั้นแหละจนกว่าจะเห็นความสงบถ้ายังความความความสงบยังไม่ปรากฏก็ทํากันอยู่อย่างเนี้เอา้ามันจะไม่นานเนอะบางคนปฏิบัติเมื่อกี่สิปีทา้งกี่สิปีก็ต้องทาเพราะอย่างอื่นทําไม่ได้แล้ว นั่นแหละนักกรรมฐานทั้งหลายพอทําไปทําไปผลมันไม่ปรากฏถึงมั่งจะคิดเอาด้นเอาเดาเอาเมื่อกําลังใจหลักใจไม่มีเราจะเอากําลังที่ไหนอ่ถ้าเหมือนกับมีดจะไปฟันไม้มันฟันไม่ขาดกําลังใจไม่มีเราจะเอาอะไรมาปฏิบัติเพราะกําลังใจจะเกิดขึ้น จร,จริงๆแล้วต้องอาศัยกําลังใจในการภาวนาจนกระทั่งจิตมันเป็นสมาธิขึ้นมาใจมีหลักแล้วนี่กําลังใจศรัทธาก็มาเองปัญญาก็จะมาเองทีนี่ไม่ใช่ย่อยู่จะให้มันเกิดขึ้นเองเมื่อไหร่ต้องอาศัยเหตุกับผลสร้างเหตุเท่าไหร่ผลก็จะมปรากฏอยู่แค่นั้นนี่ไม่ได้สร้างเหตุเลยไม่ค่อยจะเอาอะไรกันเลยให้ภาวนาก็ไม่เอาปฏิบัติก็ไม่ปฏิบัติ แต่จะไปอยากได้มากได้ผลอยากได้ความสุขความสบายอยากได้สมาธิมันเป็นไปไม่ได้เห็นไหมครูอาจารย์แต่ละองคงท่านเดินโยกมจนแทบล้มแทบตายไม่รู้กี่ชั่วโมงนั่งสมาธิจนกระทั่งว่าบางองค์จนกระทั่งชีวิตจะหาไม่หนุนกว่าจะได้อันที่ว่าให้จริงให้จังอย่ารอรอเลยแหละ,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 ละทำไม่สมควรแก่ผู้รอแหละ,ละ เพราะศาสนาพุทธเจ้าต้องเป็นคนจริงเท่านั้นที่จะเข้าถึงความจริงถ้าไม่จริงจังแล้วก็ไม่มีวันละถ้าว่าเอาทําไปมันจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีเราทําให้ขาดสักวันหนึ่งจนได้นะ่ะเหมือนฟันไม้ขี้เกียจข,ขยันก็ต้องฟัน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 ไปสักวันหนึ่งก็ขาดเองนี่การปฏิบตัติแค่มีสติกับสัมปชัญญะรู้ว่าเราภาวนาอะไรรู้ว่าเราทําอะไร เช่นเราบริกรรมพุทโธล้วก็รู้ว่าพุทโธพุทโธของเขาอยู่อย่างเนี้อย่าไปเปลี่ยนบ่อยเขาว่าอันนั้นดีก็เอากับเขาเขาว่าอันนั้นดีก็ไปกับเขาเลยหาหลักไม่ได้กลายเป็นกรรมฐานเหอ่อเหมือนแฟชั่นสำนักนั้นว่าดีอย่างหนึ่งสำนักไหนก็ดีทั้งนั้นแหละขอให้จริงจังเถอะนาบางสิ่งบางอย่างการเอากรรมฐานไปคู่กันมันก็ถูกกับจริตอยู่แต่ความเพียรไม่ถึง เมื่อความเพียรไม่ถึงผลก็ไม่ปรากฏนี่คุณอย่าทอ้อขอให้ความเพียรให้ถึงซะก่อนนั่งอย่างน้อยต้องให้ได้ห้าถึงหกชั่วโมงนู่นนี่ยังไม่ได้อะไรเลยได้สามสิบนาทีก็จะล้มจะตายจนได้ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็บอกว่าโอ้นั่งได้ตั้งนานแล้วถึงบอกว่ากี่เหสียนไม่พอร้อนก้นอันนี้มันลวกมันเหรียญเหรียญมันเฉยๆหรอกเนี่ยยังไม่ได้จริงๆก็สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงถ้าทําได้อย่างนี้ เอาเถอะจิตมันจะแข็งขนาดไหนมันจะฟุ้งซ่านขนาดใดก็แล้วแต่เถอะสักวันหนึ่งจะได้จะเห็นผลแต่ถ้าทําความเพียรไม่ถึงแค่นี้นั่งนั่งไม่ได้ขนาดเนี้เดินจงกรมก็ไม่ได้จึิงหกชั่วโมงห้าชั่วโมงไปแล้วนี่ความเพียรยังไม่ถึงยังไม่เป็นมัชชิมาส่วนมากมันจะมักจะแปลคําว่ามัชชิมาไม่ออกปฏิบัติาสายกลางบ้างปฏิบัติปฏิบัติบแบบสบายสบายบ้าง กลางก็กลางแบบกิเลสสบายก็สบายแบบกิเลสนี่แหละถึงบอกว่าจะเอากิเลสไปแก้กิเลสมันแก้ไม่ได้มันต้องเอาทําไปแก้กิเลสสิ่งสิ่งไหนกิเลสมันชอบทาท่านไม่ชอบสิ่งไหนทําท่านชอบกิเลสมันไม่ชอบนี่เข้าใจตรงนี้ไว้ถ้าความรู้สึกเราตอนนี้เนี่ยถ้ามันไม่ชอบให้รู้ซะเถอะว่านั่นล่ะกิเลสเริ่มเริ่มล้อมกลล้นละเริ่มจะหาทางที่มาหลอกแล้วล่ะมันจะบอกว่าแค่นี้ก็พอแล้ว เออจะสู้ไปทําไมนั่งไปทําไมนานแท้แต่เรื่องของกิเลสมันไม่ได้เห็นบอกอย่างเนี้ยมีแต่จะเอาจะเอาเพราะกิเลสที่มันมันไม่มีเมืองพอไงมันไม่มีสถานีหยุดทําตั้งหากทําให้จิตหยุดท่านได้สอนเรื่องสมถะเพื่ออะไรเพื่อจะหยุดอาการของจิตที่มันคิดฟุ้งซ่านไปนูน่นไปนี่นั่นเองถ้าจิตไม่หยุดจิตไม่อยู่กับตัวจิตไม่นิ่ง จิตไม่ได้หลักหรือจิตไม่สงบไม่มีทางที่จะพบความสุขแต่ต้องให้ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจเพราะในขณะที่เราต่อสู้การต่อสู้ให้เราเพิ่งรู้ว่าสู้ตรงนี้เนี่ยระหว่างทำกับเรากับกิเลสอ่ะเหมือนนักมวยเขาเขาเขา,เขา,เ,ขา,เ,ขาเขาสู้กันอย่างเนี้ยมันเจ็บทั้งคู่นั่นแหละอันนี้ก็เหมือนกัน เราปฏิบัติทำแล้วทําไมเราจะไม่ทุกข์แต่เราจะเอาทุกข์ตรงนี้แลกเพื่อเอาความสุขเรามาให้เป็นรางวัลของเราอันที่ว่าบางวันปฏิบัติสบ,สบายสบายสบายให้สบายทํงใจสบายกใ้สบาย,บายมันมีทางมันต้องคว่มระวังกิเลสไม่ไม่แพ้เราก็ต้องแพ้ถ้าตัดได้ฝ่ายหนึ่งยังไม่ล้มฝ่ายหนึ่งก็ต้อง ไม่ได้เป็นฝ่ายชนะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเช่นฝ่ายทําล้มฝ่ายกิเลสก็ต้องชนะแต่ถ้าฝ่ายกิเลสล้มลงไปอ่ะฝ่ายทําก็จะเกิดก็จะชนะขึ้นมาแหละที่นี่ให้เข้าใจอย่างนั้นนี่มัชชิมานี่คือความเหมาะสมและนี่เราพิธีการต่อสู้ที่จะเอาชัยชนะมาได้อย่าทําครึ่งๆกลางๆอย่าทำลอยๆและอย่าทํา อย่างที่เราทํากันทุกวี่ทุกวันอย่างที่ทาไปอย่างที่ว่าเนี่ยกิเลสมันหัวเราะแล้วมันเกิดกลายเป็นความชินชาขึ้นมาพอความชินชาขึ้นมาแล้วเนี่ยที่นี่ยากนะเหมือนผู้ปฏิบัติใหม่ๆมักจะเจออะไรดีๆทุกคนทุกคนอย่างน้อยก,ก็ปีติจะเกิดปรากฏขึ้นเห็นนิดๆดหน่นนอยแต่พอมันรู้เรื่องรู้ราวแล้วเนี่ยมันรู้ช่องทางของมันแล้วเนี่ยทีนี่ไม่มีทางที่มันจะเข้าช่องนี้แหละถ้าเป็นโจรมันก็รู้แล้วว่าเจ้าบ้านมันจะมาตรงเนี้ย มันไปอยู่ข้างหลังนั่นไม่ว่ามันจะไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังกิเลสเหมือนกันที่นี่พอมันรู้ช่องตรงนี้แล้วนี่มันจะไม่ไม่มาแล้วนะก็ถึงบอกว่าต้องเอาสองนี่แหละคูณเพิ่มเข้าไปอีกเหมือนตัดต้นไม้แล้ตัดที่แรกมันเป็นต้นเดียวพอตัดไปปุ๊บไปที่นี่มันแทงยอดขึ้นมาไม่รู้กี่ยอด กิเลสมันเป็นสิ่งที่ชานฉลาดมากเคยเพาอนาจิตสงบออย่างนี้จะเอาอย่างนี้ไม่ได้เลยทีนี่เนื้อนสติปัญญาจะเป็นสิ่งสําคัญไขค,ควรอยู่ตลอดพิกหน้าพิกหลังพิกซ้ายพิกขวาพิกบนพิกล่างเอาจนกระทั่งว่าให้รอบจิตด,ดูรอบแล้วนะั่นมันถึงจะรู้ว่ากิเลสอันไหนจะมาหลอกอันไหนจะพาให้จิตหนีก็จะกระเจิงไปละทีนี่ถ้ารอบนั่นแหะมันจึงจะทันกิเลสเมื่อทันกิเลสจิตก,ก็ไม่ออกนอกก็จะหดเข้าหดเข้า,ขาแล้วจะเอากิเลสอยู่ ใจก็จะอยู่กับตัวเจ้าของถ้าผู้ภาวนาบริกรรมในในสมถะจิตก็จะเริ่มสงบสงบเข้ามาสงบเข้ามาพอเห็นผลแล้วที่นี่ศรัทธามาเองความขยันมันเพียรมาเองความกระตือรือร้นมันมาหมดแล้วที่นี่นี่กำลังใจนี่แหละศรัทธาความเชื่อมั่นในการประพฤติปฏิบัติผลที่จะพึงได้ก็คือความสุข ทำขึ้นด้ปรากฏเดียหัวใจแล้วนี่มันจะเปลี่ยนเองนะ่ะจิตแต่ลวงไม่ขึ้นอยู่กับหญิงกับชายหรอกทำไม่ได้ขึ้นอยู่กับหญิงกับชายไม่ขึ้นอยู่กับนักบวชหรือฆราวาสขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติเท่านั้นใครปฏิบัติคนนั้นแหละจะเป็นเจ้าของไม่เลือกชาติชั้นวันนะแกเลือเท่าหนุ่มหรือสาวเด็กเล็กเอาได้ทั้งนั้นแหละ พิสูจน์บาปบุญกุณโทษด้านโลกสวรรค์พิสูจน์ตรงนี้จะพิสูจน์ที่ไหนอากาศเป็นอา,ากาศโลกเป็นโลกมันไม่ใช่สิ่งเหล่าเนี้แล้วจะเอากล้องจุลทรรศน์นั่นเหลอไปพิสูจน์เร้จะมันสมองแบบโลกโลกแล้วไปคิดคิดยังไงก็เลยเถิดคิดยังไงก็ไม่เจอมันต้องทิ้งสิ่งเหล่านี้ซะก่อนแม้แต่ธรรมะที่เรียนมาก็ยังวางไว้ก่อนปฏิบัติให้ถึงความจริงในสนาสิ่งเหล่านี้จะสว่างจ้าขึ้นมาเองนะ่ะ สิ่งที่เราคัดค้านว่า,า,าบาปไม่มีบุญไม่มีในโลกไม่มีสวรรค์ไม่มีชาตินี้ไม่มีชาติหน้าไม่มีมันจะประกาศปัางอยู่ในหัวใจนั่นที่นหนนี่แหละโลก,กวิทูก็รู้แจ้งแจ้งเฉพาะในส่วนของใครของมันแล้วอย่าไปเทียบพระอ,องค์อย่าไปเทียบพ่อแม่รูบาอาจารย์เอาแค่ในแจ้งในหัวใจเจ้าของเสียก่อนตอนนี้มันมืดเอาทำฉายเข้าไปสิเอาศีลสมาธิเอาปัญญาไปฉายสิ ใจ,ใจจะได้สว่างกระจ่างเพราะตัวนี้มันสว่างขึ้นมาแล้วเนี่ยเหมือนไฟฉายเอาความมืดมันอยู่ตรงไหนเหมือนใสศสลาเนี่ยเปิดขึ้นมาที่ไฟฟ้านี่เห็นหมดเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยใครนั่งอยู่ตรงไหนกิริยาอันใดมันเห็นหมดใครลุกใครนั่งใครกระดูกกระดิกพิ่แพงมาได้อยู่ที่ไหนก็เห็นหมดน,นี่คือความสว่างความสว่างในด้านปัญญาเหมือนกันมันยิ่งกว่านี้อีกอะไรจะไปบดบงัง อะไรจะไปกัน้นสติปัญญาชั้นเนี่ยคือชั้นชั้นภายในสติปัญญาของธรรมจะเป็นเป็นยิ่งกว่าสติปัญญาของโลกที่เอามาคิดแม้จะคิดเรื่องธรรมมันก็ยังเป็นของโลกสติปัญญาของขั้นของธรรมนี่สิมันจะสว่างมันจะโล่งหมดอะไรจะปิดบังไม่ได้มันจะแจ้งหมดมันแจ้งภายในหัวใจนี่แหละแต่มืดอยู่ตรงเนี้ยเกิดก็เกิดอยู่นี่ดับก็ดับอยู่นี่สงสัยก็จะสงสัยอยู่นี่หายสงสัยก็จะหายอยู่ที่นี่นี่กรารคือการพิสูจน์ศาสนา พิสูจน์อยู่ทังนี้พิสูจน์ใจตัวเองของไข่ของมันแต่ตอนนี้มันพิสูจน์ไม่ได้พิสูจน์ได้ที่ไหนมันมีแต่ขวากแต่หนามมันมีแต่จอกแต่แหนเต็มไปหมดบทบางน้ําที่มันมีอยู่นี่ทามีอยู่แต่กิเลสมันบอกว่าไม่มีบาปมีอยู่แต่กิเลสบอกว่าไม่มีบุญมีอยู่กิเลสบอกว่าไม่มีนรกมีอยู่กิเลสมันว่าไม่มีก็สร้างสวรรค์มันก็มันก็บอกว่าอย่างเดียวกันนั่นแหละ ทั้งๆท,ที่สิ่งเหล่านี้มันก็มีอยู่เปิดออกที่เปิดด้วยสมาธิเปิดด้วยปัญญาเปิดออกเรื่อยๆเรื่อยๆเจ้าใดไปปิดหัวใจไม่ได้ล้วน,น,นั่นแหละที่นี่การปฏิบัติธรรมการค้นหาเจ้าของกา,ขาาอการเดินเข้าหาพระพุทธเจ้าการเดินเข้าหาพระธรรมการเดินหาจะเดินเข้าหาพระสงฆ์เดินไปถึงตรงเนี้ไม่ใช่เดินไปถึงอินเดียไม่ใช่ไปถึงเดินไปถึง,ถงที่านั้นที่นี่เขาไปถึงตรงนี้แล้ว นี่แหละพระพุทธเจ้าปรากฏอยู่ที่นี่ทำอยู่ที่นี่พระสงค์ปรากฏอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เราก็จะเป็นสักขีพยานได้ดีคือเป็นสักขีพยานตรงนี้นั่นเอง